ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้เรากำลังกลับนะครับ ตอนนี้กำลังกลับนะครับผม เรากำลังกลับนะครับผม นั่งเรือกลับนะครับ กลับตัวเมืองสกลนครครับ มีหลวงพ่ออยู่ สามองค์นะครับผม น้องเปรี้ยวก็นั่นแหละวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับผม เปรี้ยวก็ วิ่งไปวิ่งมานะผม มองดูพระใหญ่เลยนะผม ข้างหลังผมอ่ะ โอ้ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย นะครับก็มาร่วมงานนะ มาร่วมงานบวงสรวงนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นขากลับนะครับผม แล้วก็จะเดินทางกลับนะครับผม โอ้ น้ำลึกมากเลยนะ โอ้ โอ้ใจกลางหนองหานนะ สะดือหนองหานนะครับผม ตรงนี้เป็นตรงกลางของหนองหานเลยนะ ตรงจุดที่ลึกที่สุด ลึกประมาณกี่เมตรพี่9 เมตรนะความลึกของน้ำนะ9 เมตร มิดหัวแหละครับ9 เมตร9 เมตรก็ประมาณสักตึก2 ชั้นน่ะ9 เมตรนะ ประมาณตึก2 ชั้น ความสูงความลึก นะ โอ้ มีพระพุทธรูปด้วยจมน้ำอยู่ใน นี้ ถ้าน้ำลดลงมากๆจะเห็นใช่ไหมพี่ อ๋อ เขาบอกว่า บริเวณนี้จะมีพระพุทธรูปนะถ้าน้ำลดลงมากๆก็จะเห็น โอ้เราน่าจะเอามาโยนลงนี้เนาะ โอ้ โอ้ อืม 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 เมืองสกลทวาปีใช่ไหม อืม อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่นะ เดี๋ยวผมใช้ไมค์ก่อนแป๊บนึง ไมค์ตัวนั้นมันไม่ถึง ต้องใช้ตัวนี้ ต้องใช้ไมค์ซูมช่วย
มาทำพิธีกรรมมาหลังจากบวงสรวงอยู่เทิง มาลอยอยู่นี่
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องพี่เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเอาพี่เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หาต้นจะเจือมาปัก
อ่ะ
ตรง เขาละ
ก็ เอาละ จะไปแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่เราได้ยินเรื่องราว ก็ อันนี้ คนขับเรือก็จะเป็นไกด์ไปด้วยเนาะ สองอย่างเลยทั้งขับเรือด้วยทั้งเป็นไกด์ด้วยเนาะ
ทะเลแม่ทะเลตำบลท่าแร่ครับ
โอ้ขาวๆนั่นทะเลเนาะ
แก้วฝั่งตะวันออก้
โอ ขาวๆนั่นคือทะเลนะครับผม FC ทุกท่าน
ทางทิศใต้ล่ะอันนี้ตำบลเหล่าบัวแดงเด้อครับทางไปพุทธศรีสุพรรณแม่ ท่าวัด แม่
ไหนทางไหนท่าวัด
วันนี้ทิศตะวันตกอำเภอเมือง้
โอ ท่าวัดทางนี้
ตะเวนที่ตกดินอยู่ตรงกับเทือกเขาภูพานพระตำหนักภูพานราชเทวี
โอ้
โอ้มาวันนี้ตกเลยนึง
ไปต่อครับผม คนขับเรือก็เป็นไกด์ด้วยนะ โอ้เปรี้ยวก็ชอบนะครับ สงสัยอยากจะกินน้ำนะ หิวน้ำก็คงหิวน้ำนะครับผม
ภาพดาวเทียม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ลายดงสวรรค์
ผู้ใดมีน้ำเนาะขอน้ำเนี่ย ขอน้ำหน่อยเด้อ
ใหญ่นะครับ
เอามาจับมา
3 เกาะในหน้าที่ของอาหาร
ให้หมาครับ เปิดได้เปิดแล้วเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้เปิดบ่ อ๋อผมจะได้กินน้ำ ผมจะได้กินน้ำ
32 เกาะ
โอ้นมเปรี้ยว อยากกินน้ำครับอยากกินน้ำ เราก็จะใช้ไม้ เอาขี้ตาออกให้นมเปรี้ยวนะครับผม ตอนนี้เรากำลังกลับเข้าฝั่งสกลนครนะครับผม น้ำลูก อย่าเดินมากอย่าเดินมากมันเมาลูก น้ำเปรี้ยวเดินสำรวจ เห็นน้ำครับ อยากดูน้ำนะเขาอยากดูน้ำ เปรี้ยวอยากดูน้ำ เนี่ย แล้วต่อก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับ บายบายบายครับบาย สำรวจใหญ่เลย เที่ยวสำรวจใหญ่นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต่อก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับและต่อด้วยครับผม อย่าลืมนะครับผมสวัสดีครับผม กำลังจะเข้าฝั่งแล้วนะครับผม